สวัสดีครับหุ้นกระแสประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราจะมาดูหุ้น Delta Gulf AOT BDMS CPALL PTTEP KBANK IVL TTB แล้วก็ BCP ตามลำดับนะอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนิดนึงนะเซตเนี่ยก็คือยกโลนะครับ ยกโลขึ้นไปละ นะ ก็คือสิ่งที่ผมให้เฝ้าระวังไปก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ หลุดไม่ดีใช่ไหม แต่ว่ามันไม่หลุดวันนี้ บวกขึ้นมาแรงนะ บวกขึ้นมาแรงก็ถือว่า โอเคนะ ถือว่าโอเคมากนะ อ่ะ ก็ลุ้นกันต่อนะครับว่าเขาจะสามารถขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม ได้หรือไม่นะ อ่า ก็ลุ้นกันต่อช่วงบ่ายนะ โอเค ก่อนที่จะไป ก่อนที่จะไปหุ้นนะ เน้นย้ำนะครับ หลุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ไม่ดีนะ ถึงแม้ว่ามันจะบวกมาขนาดนี้ก็ตาม ต้องเน้นไว้ตลอดนะครับ โอเค จากกราฟแบบนี้เนี่ย ก็คือว่าหุ้นเนี่ย ตัวที่ลงมาทดสอบแนวรับ แล้วสามารถยืนเหนือแนวรับได้ ก็สามารถ ที่จะเข้าเทรดได้นะ ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหุ้นตัวแรกกันนะครับ เดลต้านะ อ่ะ เดลต้านะครับ ก็ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็คือลงมาทดสอบแนวรับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วไม่หลุดนะ อ่ะ ก็เหมือนที่เราวิเคราะห์กันไปนะ ว่าเขาเป็น sideway กรอบใหญ่ อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ เด้งกลับตัวขึ้นไปแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยแหละสำหรับตัวเดลต้านะ ใครที่รับเข้าไปแล้วอย่าลืมนะ หลุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไม่ดีนะ หรือว่าเราจะแบบ กันเหนียวหน่อยนะ ก็เลื่อนมาไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แนวต้านของเดลต้านะ แนวต้านถัดไปคือ เอาตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า สำหรับตัวเดลต้า ถ้าผ่านไปได้อีกก็นู่นเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตัวถัดมากราฟนะ กราฟใน time frame ชั่วโมงเนี่ยก็ ลงมาทดสอบอ่าใกล้ๆเส้นค่าเฉลี่ยแล้วมีการกลับตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณ ว่า ฉันอยากจะกลับตัวขึ้นไปต่อนะอ่าแบบนี้ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวรับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์แนวต้านใกล้ๆคือ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถ้าผ่านไปได้แนวต้านถัดไป หกสิบสองบาทห้าสิบ นะครับ จากภาพก็มีโอกาสที่จะไปในลักษณะแบบนี้ <coughs> นะ ตัวถัดมา เอ โอ ที อ่ะ เอ โอ ที วันนี้ก็เด้งนะครับ วันนี้ก็เด้งเหมือนกันนะ ส่วนมากก็เด้งทุกตัวแหละ สามารถทะลุผ่านแนวต้านที่ ห้าสิบแปด ได้นะ แนวต้านถัดไปของ เอ โอ ที นะ แนวต้านถัดไปของ เอ โอ ที ก็ใกล้ๆนะไม่ไกลละ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าผ่านไปได้อีกก็ตัวนี้ หกสิบบาทนะ เอ โอ ที อย่าลืมนะ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์หลุดไม่ดี ตัวถัดมา BDMS อืม BDMS ก็เด้งนะ อืม อันนี้คือใน time frame day เนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แนวรับสำคัญอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทสิบสตางค์ อืม ก็เทรดแค่เด้งนะครับ ถ้าใครจะเทรดนะ ถ้าใครจะเทรดเนี่ย สวิตช์ไปดูใน time frame ที่ต่ำลงนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแนวโน้ม sideway นะ sideway อ่ะ ตัวนี้ BDMS ขยับแนวรับมาไว้ตรงนี้นะ ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ ส่วนแนวต้านก็ ยี่สิบสี่บาทสิบสตางค์ เออ ก็ลองดูนะครับ สำหรับใครที่ เทรดเข้าไปแล้วก็นั่นแหละ อย่าลืมวาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์นะ ส่วนเราก็ไม่เอานะ อืม คนไม่มีหุ้นก็ไม่เอานะ มันแนวโน้มขาลง แล้วกราฟมันก็ไม่สวยด้วยนะครับ ก็คือแนวต้านเยอะนะ จริงๆคือผมสามารถตีตรงนี้ให้เป็นแนวต้านก็ได้นะครับ แต่ว่าแบบเกรงใจคนที่ติดอะเนาะ เออ อ่ะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ทะลุผ่านตัวนี้ได้ก็ ยี่สิบสี่บาทเก้าสิบนะครับ สำหรับตัว BDMS แล้วก็ตัวถัดมา CPALL นะ อืม CPALL ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แนวโน้มขาขึ้นใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้ชนต้านใหญ่นะ ต้านใหญ่ของเขาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ คือโซนเนี้ย ถ้าสามารถทะลุได้นะครับ สามารถทะลุได้ก็จะมีแนวต้านอีกทีคือ ห้าสิบเก้า แล้วก็ หกสิบ ตามลำดับนะ สำหรับ CPALL ใครที่มีหุ้นแล้วก็นั่นแหละ stop loss ไว้ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะ ตัวต่อมานะ PTTEP หลังจากแบกมานานนะ ตัวนี้หลังจากแบกเซ็ตมานานก็ตามที่เราวิเคราะห์ไว้นะ ตามที่เราอ่านกราฟไว้นะครับ ว่าเขาเนี่ยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสาม ใช่ไหมเนี่ยขึ้นไปทดสอบไม่ผ่านก็โดนตบร่วงลงมานะอ่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงเป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์อ่าตรงนี้ส่วนแนวต้าน หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะอืมหนึ่งร้อยยี่สิบหกเป็นแนวต้านนะครับ ใครที่มีหุ้นนะ อยู่แถวแถวร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดก็ขายออกบ้างก็ดีนะ <laughs> อย่าให้มันแบบไอ้นั่นนะ เพราะแบบอย่าคิดว่าแบบเฮ้ยมันเซ็ตมันกลับตัวแล้วหุ้นเรามันก็ต้องขึ้นแน่นอนอะไรเงี้ยคือต้องต้องบอกว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงอ่ะใน time frame day เนี่ยเป็นสองแดงด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายนะสำหรับ PTTEP นะครับ ตัวถัดมา KBank KBank ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงเรียบร้อยนะ อืม แนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่อ่า แนวรับแรก แนวรับที่สองหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้านะ ส่วนแนวต้านหนึ่งร้อยหกสิบบาทห้าสิบสตางค์นะตรงนี้ก็มีโอกาสย่อลงมานะ มีโอกาสย่อลงมาที่แนวรับนะครับ ใครที่มีกำไรอยู่ก็พิจารณาขายออกก่อนก็ได้นะสำหรับตัว KBank ตัวถัดมา IVL นะ IVL ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะ เด้งขึ้นมานะ เด้งขึ้นมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย ไม่สามารถผ่านได้ แล้วก็หลุดแนวสำคัญไปด้วยนะครับ ก็คือหลุด ยี่สิบสาม บาทแบบนี้ ก็หมายความว่ามีโอกาสจะลงต่อ อืม มีโอกาสลงต่อนะ ตรงนี้ นู่นเลย ประมาณนี้นะ ใครที่เพิ่งเข้าเทรดแถวๆยี่สิบสามบาท ยี่สิบสามบาทห้าสิบเนี่ย ตรงนี้ก็พิจารณาขายออกก่อนนะ เพราะมันมันย่อแล้วนะ มันย่อแล้วนะครับ ใครที่ไม่มีหุ้นก็เฉยๆไว้ตัวนี้ ตัวถัดมา TTB ธนาคารทหารไทย ก็เป็นแนวโน้ม sideway เนาะ sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดถึงหนึ่งบาทแปดสิบเจ็ดนะ ตอนนี้ใครที่มีกำไรอยู่นะหนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด หนึ่งบาทเจ็ดสิบเก้า หนึ่งบาทแปดสิบอะไรเงี้ย มีกำไรก็ ก็ขายออกก่อน นะก็ขายออกก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น sideway เนาะหรือว่าจะวัดใจก็ได้นะถ้าจะวัดใจก็หลุดหนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดก็หมอบ นะครับ กำไรไม่เอาแค่นี้นิดเดียวไม่เอาเออ สมมติว่า กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าก็เยอะอยู่นะ สองเปอร์เซ็นต์ไม่เอาวัดไปเลยสองสามเปอร์เซ็นต์อะไรใช่ไหมไม่เอาหรอก ก็ได้นะไม่มีปัญหานะเพราะว่าใน time frame day เนี่ยมันก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นแหละนะก็จะวัดก็วัดได้นะอืม แต่ว่าถ้าหลุดหนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดก็ถอยนะครับ ถัด ถัดมา ตัว ตัวอะไรอ่ะอีกตัวหนึ่ง BCP อ๋อโอเค อ่า BCP ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับแนวรับอยู่ที่สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์แนวต้านสามสิบสี่บาท ห้าสิบสตางค์นะใครที่มีหุ้นอยู่แถวนี้ก็พิจารณาขายออกก่อนก็ได้ถ้า ไม่อยากอึดอัดนะแต่ว่าถ้าทนอึดอัดได้ก็ไม่มีปัญหานะครับไม่ไม่มีปัญหา นะ ก็ ยอมนะถ้ามันหลุดแนวรับที่สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับอ่ะโอเคนะก็ ประมาณนี้นะหุ้น กระแสวันนี้นะครับก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปนะแล้วก็สำหรับให้นะที่ไม่รู้ว่าจะเทรดหุ้นตัวไหนดีไม่รู้จะ ซื้อหุ้นตัวไหนดีนะหรือว่าหุ้นที่เรามีติดอยู่เนี่ยจะทำยังไงนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกของ Money Better ได้นะครับเราก็จะมี อ่ามาวิเคราะห์หุ้นหุ้นที่มีโอกาสกลับตัวหุ้นที่ควรระวังในทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น ที เอฟ เอ เราก็มีพูดคุยกันนะครับรายละเอียดสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ นี้นะแอดเข้ามาสอบถามได้นะครับถ้าอยากเป็นสมาชิกต้องทำอย่างไรนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาที่ว่าแบบโอ้โหเทรดเนี่ยแบบกำไรช่องหนึ่งสองช่อง ขายออกไม่ได้ เพราะว่ามันติดค่าค่าคอมค่าธรรมเนียมอยู่นะ ก็สามารถ เข้ามาปรึกษาเราได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะมี สำหรับใครที่อยากได้ค่าคอมแบบ พิเศษหน่อยนะครับอ่า อยากได้ค่าคอมแบบ VIP หน่อยก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เหมือนกันนะครับอ่ะโอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ